สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเฉลย แบบฝึกนะครับเตรียมความพร้อมหน้าสี่หน้าห้า นะครับโดยการแสดงวิธีทำนะครับตามที่ แฟนๆนะครับในช่องที่ ติดตามนะครับแล้วก็ฝากมาว่าอยากให้ช่วยแสดงวิธีทำให้ดูหน่อยนะครับเพราะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเพิ่มเติมนะครับที่มาแสดงวิธีทำ นะครับแบบฝึกเตรียมความพร้อมหน้าสี่หน้าห้านะครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .ห้า เล่มที่สองเรื่องบัญญัติไตรยางค์ นะครับ ครับเตรียมความพร้อมนะครับข้อที่หนึ่งจับคู่โจทย์ข้างซ้ายทางซ้ายกับโจทย์ทางขวาที่มีผลลัพธ์เท่ากัน เราไปดูทีละข้อ นะครับ ข้อที่หนึ่ง สี่สิบแปดคูณสามหาร สิบสอง นะครับ ด้านซ้ายมือสี่สิบแปดคูณสามหารสิบสองก่อนอื่นเลยก็ไปดูขวามือ นะครับตัวเลขชุดไหนที่มี สามตัวนี้อยู่นะครับคือมีสี่สิบแปดมีสามมีสิบสองนะครับข้อที่หนึ่งไม่มีอ่ะข้อ A ไม่มีข้อ B ไม่มีข้อ C ไม่มีข้อ D มีสี่สิบแปด มีสาม มีสิบสอง ข้อ E ไม่มีข้อ F ไม่มีข้อ G มีสิบสองคูณสี่สิบแปด สาม นะครับ ทีนี้เราก็มาดู ว่า สิบสอง มันคูณหรือมันหารอยู่ นะครับในข้อ D สิบสอง มัน หารก็คือถ้ามันอยู่ข้างล่างมันเป็นส่วน นะครับมันคืออยู่ในรูปของการหารแต่ในข้อ G สิบสอง มันคูณนะครับเพราะนั้นข้อนี้ นะครับที่สัมพันธ์กับทางด้านซ้ายมือนะครับ สี่สิบแปดคูณสามแล้วก็สี่สิบแปดคูณสามแต่สี่สิบแปดกับสามตัวเนี้ยสามอยู่ข้างล่างคืออยู่ในรูปของการหารซึ่งมันเป็นสี่สิบแปดหารสามซึ่งมันไม่ตรงกับข้อนี้นะครับแต่ว่าข้อนี้สี่สิบแปด มันคูณอยู่กับสามนะครับส่วนสิบสองเวลาเราหาผลคูณ ของเศษส่วนกับจำนวนเต็ม ใช่ไหมครับเราก็เอาจำนวนเต็มไปคูณเศษแล้วก็หารส่วนเพราะนั้นก็จะตรงกับข้อหนึ่งดังนั้นข้อหนึ่งก็คือ สัมพันธ์กับ ข้อ D ข้อสอง นะครับ สี่สิบแปดคูณสิบสองหารสามเอ๊ะสี่สิบแปด สามสิบสองมีข้อไหนนะครับ ก็มีข้อ G สิบสอง สี่สิบแปด สาม สี่สิบแปดคูณอยู่กับสิบสองหารสาม หารสามแสดงว่าสามต้องเป็นตัวส่วนนะครับสี่สิบแปดกับ สิบสองคูณกันอยู่ คูณเศษส่วนกับจำนวนเต็มเอาจำนวนเต็มคูณเศษส่วน แล้วก็หาร นะครับ จำนวนเต็มคูณเศษส่วน หารด้วยตัวเศษอาหารด้วยตัวส่วน นะครับเพราะนั้นข้อ ที่สองตรงกับข้อ G ข้อสาม สิบ ส่วนสามคูณสองร้อยสี่สิบ ก็ไปดูว่ามีข้อไหนบ้างที่มีสิบมีสามมีสองร้อยสี่สิบ A มีไหมครับ A มีแต่สิบ B สิบ สองร้อยสี่สิบ สาม C สองร้อยหกสิบไม่เกี่ยว E สองร้อยสี่สิบ สามสิบ มีอยู่สองข้อ นะครับ สองร้อยหกสิบไม่เกี่ยวเพราะนั้นก็ไปดูข้อ B กับข้อ E สิบส่วนสามคูณยี่สิบอ่ะคูณสองร้อยสี่สิบแสดงว่าสองร้อยสี่สิบต้องอยู่ในรูปของการคูณนะครับจึงจะตรงกับข้อนี้สิบคูณสองร้อยสี่สิบคูณไหมครับคูณ สองร้อยสี่สิบคูณสาม สองร้อยสี่สิบก็คูณแต่สามมันเป็นตัวส่วนตัวส่วนอยู่ในรูปของการหารแต่ในนี้เป็นการคูณนะครับแล้วก็สิบก็อยู่ในรูปของการคูณเพราะนั้น ข้อนี้ใช่ไหมครับข้อนี้ก็ไม่ใช่ สิบนะครับอยู่ในรูปของการคูณกับสองร้อยสี่สิบ สามอยู่ในรูปของการหารแต่ข้อนี้สามอยู่ในรูปของการคูณในข้อนี้สามอยู่ในรูปของการหารเพราะนั้นข้อที่สามตรงกับข้อ B ข้อสี่ สามส่วนสิบคูณสองร้อยหกสิบก็ไปดูข้อไหนที่มีสามมีสิบมีสองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ สิบแต่ไม่ใช่สาม สองร้อยหกสิบ สิบแต่ไม่ใช่สาม สองร้อยหกสิบอ่ะสองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบคูณสามหารสิบ สาม อยู่ในรูปของการคูณสิบอยู่ในรูปของการหารตรงกับข้อนี้ไหมครับตรงกันเพราะนั้นข้อสี่ตอบ ตรงกับข้อ F ข้อห้า สองร้อยหกสิบ สิบ ยี่สิบห้า สองร้อยหกสิบคูณสิบส่วนยี่สิบห้า สองร้อยหกสิบหาร ยี่สิบห้า คูณสิบใช่ไหมครับสองร้อยหกสิบ สิบตัวนี้จะอยู่ในรูปการคูณกับสองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบคูณสิบส่วน ยังคงเป็นยี่สิบห้าเหมือนเดิมส่วนยี่สิบห้าก็คือหารยี่สิบห้า สองร้อยหกสิบหารยี่สิบห้าคูณสิบเพราะนั้นตรงกับข้อ A ดังนี้นะครับสำหรับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับไปดูการแสดงวิธี หาคำตอบ นะครับหาผลคูณของแต่ละข้อข้อที่หนึ่ง หกส่วนยี่สิบห้าคูณ สองร้อย วิธีทำ หกส่วนยี่สิบห้า คูณสองร้อย ตัดทอนกันได้ไหมครับ ยี่สิบห้า หนึ่งเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเท่าไหร่ได้สองร้อย ยี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อย แสดงว่ายี่สิบห้าคูณแปดก็ต้องเป็นสองร้อยใช่ไหมครับยี่สิบห้า สี่ครั้งเป็นหนึ่งร้อย ดังนั้นยี่สิบห้า แปดครั้ง ก็เป็นสองร้อยก็จะเหลือหกคูณกับยี่สิบแปด อ่ะหกคูณกับแปด ส่วนหนึ่ง หกคูณแปด หก แปด สี่สิบแปด นะครับส่วนหนึ่งก็ เป็นสี่สิบแปดเหมือนเดิมเพราะนั้นตอบ สี่สิบแปด นะครับ ข้อที่สอง สองอ่าสามร้อยคูณเศษสองส่วนสาม สองร้อยคูณเศษสองส่วนสามนะครับวิธีทำ สองร้อย คูณเศษสองส่วน สาม อ๋อไม่ใช่นะครับสามร้อย สามร้อยคูณเศษสองส่วนสาม นะครับข้อที่สอง สามร้อยคูณเศษสองส่วนสาม <coughs> วิธีทำนะครับ สามร้อยคูณเศษสองส่วนสามก็สาม หนึ่งเป็นสาม สามคูณหนึ่งร้อย ก็ได้สามร้อยนะครับเพราะนั้นก็จะเหลือหนึ่งร้อย คูณสอง นะครับส่วนก็เป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยคูณสองก็ได้สองร้อย นะครับ สองร้อยส่วนหนึ่ง ก็คือสองร้อย นะครับเพราะนั้นข้อที่สองตอบ สองร้อย ข้อสาม เศษห้าส่วนสิบสองคูณสี่สิบแปดนะครับ เศษห้าส่วนสิบสองคูณสี่สิบแปดวิธีทำ ห้าส่วนสิบสองคูณสี่สิบแปด ตัดกันได้ไหมครับสิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองเท่าไหร่ได้สี่สิบแปด สิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปดเพราะฉะนั้นก็จะเหลือห้าคูณสี่ส่วนข้างล่างคือหนึ่ง ห้า สี่มีค่าเท่ากับยี่สิบ ส่วนหนึ่ง ยี่สิบส่วนหนึ่งก็คือยี่สิบเพราะนั้นตอบ ยี่สิบนะครับ ข้อสี่ ห้าสิบหกคูณ เศษสี่ส่วนเจ็ด วิธีทำนะครับ จากห้าสิบหก คูณเศษสี่ส่วน เจ็ด ตัดทอนกันได้ไหมครับ ตัดทอนกันได้ ได้เท่าไหร่ครับ เจ็ด หนึ่งเป็น เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหกเพราะฉะนั้นก็จะเหลือข้างบนเหลือแปด คูณอยู่กับสี่ส่วนหนึ่ง นะครับแปด สี่ สามสิบสองส่วนหนึ่งก็คือ สามสิบสองเหมือนเดิมเพราะนั้นตอบ สามสิบสอง ข้อห้า เจ็ดส่วนห้าคูณหนึ่งร้อยห้า วิธีทำนะครับ เจ็ดส่วนห้าคูณหนึ่งร้อยห้า ตัดทอนกันได้ไหมครับ <coughs> ตัดทอนกันได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการในการตัดทอน สักนิดหนึ่งเพราะว่า ตัวเลข เยอะนะครับวิธีการ ขออนุญาตใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับ จะหาว่าห้าสามารถตัดทอนกับหนึ่งร้อยห้าได้เท่าไหร่ก็ง่ายๆคือใช้วิธีการหาร นะครับ หนึ่งร้อยห้าหารห้า ห้าเท่าไหร่ได้หนึ่งไม่ได้อ่าหนึ่งหารห้าไม่ได้ก็ต้องเป็นสิบ ห้าเท่าไหร่ได้สิบ ห้า สองเป็นสิบ ลบกันเหลือศูนย์ก็ชักห้าลงมา ห้าเท่าไหร่ได้ห้า ห้า ห้า อ่ะห้า หนึ่งเป็น ห้า นะครับขออภัยลบกันก็เหลือศูนย์เพราะนั้นข้างบนก็เหลือ ยี่สิบเอ็ดดังนั้นหนึ่ง ศูนย์ ห้า ตัดกับห้าก็จะได้ว่าห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณ ยี่สิบห้าเป็น หนึ่งร้อยห้า ดังนั้นนะครับข้อนี้ก็จะได้ว่าห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าก็จะเหลือเจ็ด คูณอยู่กับยี่สิบห้านะครับส่วนก็ยังคงเป็นหนึ่ง เจ็ดคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับ อ๋อขออภัยนะครับ ลืมไปเมื่อกี้ใส่เลขผิดเพราะจะเป็นยี่สิบเอ็ดตัวนี้ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ เพราะนั้นห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเหลือยี่สิบเอ็ด ขอขอโทษครับขอโทษ รีบไปนิดหนึ่งรีบไปนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัย เพราะนั้นก็จะได้ว่าห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะห้า สองเป็นสิบ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า หนึ่งเป็นห้าได้ยี่สิบเอ็ดเพราะนั้น ห้าตัดกับหนึ่งร้อยห้าก็จะได้ยี่สิบเอ็ดก็คือห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยห้าก็จะเหลือเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยหนึ่ง เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดส่วน ส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดังนั้นข้อที่ห้าตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อหก ห้าสิบเอ็ดคูณสิบสองส่วนเก้า วิธีทำ ห้าสิบเอ็ดคูณสิบสองส่วนเก้า เก้ากับห้าสิบเอ็ดตัดทอนกันได้ไหมครับตัดไม่ได้นะครับเพราะเก้าเป็นอะไรเป็นห้าสิบเอ็ดไม่มีเพราะนั้น ก็ดูตัวคู่นี้นะครับข้างบนสิบสองข้างล่างเก้าตัดทอนกันได้คือสาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง นะครับสามตัดห้าสิบเอ็ดได้ไหมครับ ห้าสิบเอ็ดหารสามได้ไหมนอ ห้าสิบเอ็ดหารสาม สามเท่าไหร่ได้ห้า สาม สองเป็นอ่ะสาม หนึ่งเป็นสามลบกันเหลือสองชักหนึ่ง สามเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดแสดงว่าสามคูณสิบเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ดเพราะนั้นก็สาม หนึ่งเป็นสาม สามคูณสิบเจ็ดเป็น ห้าสิบเอ็ดนะครับ เท่ากับข้างบนก็จะเหลือสิบเจ็ดคูณสี่ ส่วนข้างล่างก็เหลือหนึ่งนะครับสิบเจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะสิบเจ็ดคูณสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง สี่ หนึ่งเป็นสี่กับตัวทดสองเป็นหกนะครับเพราะนั้นเท่ากับ หกสิบแปด ส่วนหนึ่ง หกสิบแปดส่วนหนึ่งก็คือหกสิบแปด ข้อที่หกตอบ หกสิบแปด ข้อสามนะครับหาคำตอบ นะครับข้อหนึ่งดารณีซื้อดินสอสามแท่ง จ่ายเงินสองร้อยจ่ายเงินยี่สิบสี่บาท ดินสอราคาแท่งละเท่าไหร่นะครับดารณีซื้อดินสอสามแท่งจ่ายเงินยี่สิบสี่บาทดินสอราคาแท่งละ เท่าใด วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกนะครับดารณีซื้อดินสอสามแท่งราคายี่สิบสี่บาท บรรทัดที่สองนะครับดินสอหนึ่งแท่งราคาเท่าไหร่ก็จะได้ว่ายี่สิบสี่ หาร สามนะครับยี่สิบสี่หารสามได้เท่าไหร่ครับ สามไปคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่เพราะนั้นเท่ากับแปดบาท นะครับเพิ่มให้ประโยคสัญลักษณ์นิดนึง นะครับถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็จะได้ว่ายี่สิบสี่ หารสาม เท่ากับ นะครับเพราะนั้น ดังนั้น ดินสอราคาแท่งละแปดบาทนะครับข้อที่หนึ่งตอบ ข้อสองระยะทางสามสิบสามกิโลเมตรจินดาใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมง เฉลี่ยแล้วจินดาใช้เวลาเดินทางชั่วโมงละ กี่กิโลเมตร วิธีทำนะครับข้อที่สอง บรรทัดแรกก็จะได้ว่าจินดาเดินทางสี่ชั่วโมงนะครับได้ระยะทางสามสิบสามกิโลเมตร บรรทัดที่สองก็จะได้ว่าแล้วถ้าจินดานะครับเดินทางหนึ่งชั่วโมงจะได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ว่า สามสิบสาม หาร สี่ นะครับตรงนี้ไม่พอขออภัยที่ลงมาเขียนบรรทัดข้างล่างนะครับจริงๆถ้าเขียนต่อกันตรงนี้ได้ก็จะดีนะครับสามสิบสามหารสี่ได้เท่าไหร่ครับ เราก็มาตั้งหารดูนะครับสามหารสี่ไม่ได้ก็สามสิบสาม สี่เท่าไหร่ได้สามสิบสาม สี่ แปด สามสิบสอง ลบกันเหลือหนึ่ง หนึ่งหารสี่ได้ไหมครับวิธีการที่เราเคยหาร มาไม่ได้เราก็ใส่จุดเติมศูนย์ สี่เท่าไหร่ได้สิบ สี่ สองเป็นแปด ลบกันเหลือสอง สองหารสี่ได้ไหมครับไม่ได้แต่ว่าเราใส่จุดแล้วเราสามารถเติมเลขศูนย์ลงไปได้เลย สี่เท่าไหร่ได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบลบกันเหลือศูนย์นะครับเพราะนั้นสามสิบสามหารสี่มีค่าเท่ากับ แปดจุดสองห้า สามสิบสามหารสี่เท่ากับ แปดจุดสองห้า กิโลเมตรนะครับ ประโยคสัญลักษณ์อ่าประโยคสัญลักษณ์ เอาให้ครบให้เต็มที่เลยนะครับก็จะได้สามสิบสาม หารสี่ เท่ากับ นะครับดังนั้นข้อนี้ ดังนั้น จินดาใช้เวลาเดินทางเฉลี่ยนะครับชั่วโมงละ แปดจุดสองห้า กิโลเมตรข้อที่สอง นะครับตอบ แปดจุดสองห้า กิโลเมตร ข้อสามไข่ราคาฟองละ สี่จุดเจ็ดห้า บาทโกวิทซื้อไข่หกฟองจ่ายเงินเท่าใด วิธีทำนะครับใบบรรทัดแรกนะครับไข่หนึ่งฟองราคา สี่จุดเจ็ดห้า บาท บรรทัดที่สองโกวิทซื้อไข่หกฟอง จ่ายเงินเท่าไหร่นะครับหนึ่งฟอง สี่จุดเจ็ด บาทจะหาว่าหกฟองเท่าไหร่ก็ต้องเอา สี่จุดเจ็ดห้า ไปคูณกับ หก นะครับ สี่จุดเจ็ดห้า คูณหกได้เท่าไหร่ครับ หก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ ทดสาม หก เจ็ด สี่สิบสองกับสามเป็นสี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่ หก สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กับ อ่ะหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กับแปดก็เป็นยี่สิบแปด ทศนิยมสองตำแหน่งคูณจำนวนเต็ม นะครับก็จะได้ทศนิยมสองตำแหน่งเหมือนเดิมเพราะนั้นก็นับมาหนึ่ง สองแล้วก็ใส่จุด นะครับจึงเท่ากับ ยี่สิบแปด จุดห้าศูนย์ บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็จะได้ สี่จุดเจ็ดห้า คูณ หก นะครับ ดังนั้น โกวิทต้องจ่ายเงินนะครับ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท ข้อที่สามตอบ ยี่สิบแปด จุด ห้าศูนย์ บาท ข้อที่สี่ น้ำผลไม้ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร อุศนีแบ่งใส่แก้วห้าใบ ใบละเท่าๆกัน แก้วแต่ละใบมีน้ำผลไม้กี่ลิตร วิธีทำนะครับ อุศนีแบ่งน้ำผลไม้ใส่แก้วห้าใบ นะครับ ที่มีน้ำผลไม้อยู่ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร แล้วน้ำผลไม้หนึ่งใบมี อ่าหนึ่งแก้ว มีผลไม้อยู่ กี่ลิตรนะครับ เมื่อ มีคำว่าแบ่ง เท่าๆกันนะครับ เราจะได้ว่าหาคำตอบด้วยวิธีการหารนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า หารด้วย ห้า หนึ่งจุดสองห้า หาร ห้า นะครับ หารไม่ได้ก็ใส่จุด นะครับ เลื่อน หนึ่งจุด ก็จะกลายเป็น สิบสองจุดห้า ห้าเท่าไหร่ได้ สิบสอง ห้า สองเป็น สิบ ลบกันเหลือ สอง ชัก ห้า นะครับ ห้าเท่าไหร่ได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ เพราะนั้นเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งจุดสองห้า หาร ห้า เท่ากับ ดังนั้นแก้วแต่ละใบมีน้ำผลไม้อยู่ ศูนย์จุด สองห้า ลิตร ข้อที่สี่ตอบ ศูนย์จุด สองห้า ลิตร ข้อห้า พีมซื้อเนื้อไก่สามถุงหนักถุงละเท่าๆกัน ชั่งรวมกันได้ สามจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม ไก่แต่ละถุงหนักกี่กิโลกรัม วิธีทำนะครับ ข้อที่ห้า พีมซื้อไก่สามถุงหนักเท่าๆกันรวม สาม จุดเจ็ดห้า กิโลกรัม แล้วไก่หนึ่งถุงจะหนักเท่าไหร่นะครับ เท่าๆกัน หรือแบ่งเท่าๆกันนะครับ จะหาคำตอบด้วยวิธีการหาร เพราะนั้นก็จะเป็น สามจุดเจ็ดห้า หาร สาม สามจุดเจ็ดห้า หาร สาม สาม เท่าไหร่ได้ สาม สาม หนึ่ง เป็น สาม ลบกันเหลือ ศูนย์ ก่อนจะชัก เจ็ด ลงมาได้ เนื่องจากว่ามีจุดก็ต้องใส่จุด แล้วค่อยชัก จุดเจ็ดลงมานะครับ สาม เท่าไหร่ได้ เจ็ด สาม สอง เป็น หก ลบกันเหลือ หนึ่ง ชัก ห้า ลงมา สาม เท่าไหร่ได้ สิบห้า สาม ห้า สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ นะครับ เพราะนั้นคำตอบคือ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับได้ว่า สามจุดเจ็ดห้า หาร สาม นะครับ ดังนั้นไก่แต่ละถุงหนัก หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม ข้อที่ห้า นะครับตอบ หนึ่งจุด สองห้า กิโลกรัม ครับในส่วนของ ข้อที่ สี่นะครับในแบบฝึกเตรียมความพร้อมนะครับ ได้เฉลย โดยแสดงวิธีทำเอาไว้แล้วนะครับในอีกหนึ่งคลิปนะครับก่อนหน้านี้สามารถที่จะไปดูข้อที่สี่ในตรงนั้นได้นะครับตัวนี้มาอธิบายแสดงวิธีทำเพิ่มเติมนะครับสำหรับข้อที่ไม่ได้แสดงวิธีทำเอาไว้นะครับเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็เช่นเคยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ